อะไร
พระสั่งทำจัง
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งทำจัง พระถังดิ
พระถัง
พระถังมันมีอะไรพระถังอะไร
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งพระสั่งทำจัง
มึงเปิด อาคนละกี่บาท
คนละกี่บาท
อาคนกี่บาท
มันมีละพระถังอะ
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งทำจัง สั่งอะไรมึง
อะไร
พระสั่งทำจัง
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งทำจัง พระถังดิ
พระถัง
พระถังมันมีอะไรพระถังอะไร
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งพระสั่งทำจัง
มึงเปิด อาคนละกี่บาท
คนละกี่บาท
อาคนกี่บาท
มันมีละพระถังอะ
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งทำจัง
อะดีอะดีมึงเปิดดิ กูก็อยากรู้ว่าอะไร
มึงห้ามดู Google มึงไม่ใช่มึงกูอยากถามอะมึงโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ก็ได้อะมึงไม่ต้องห้ามเปิดดูนะ
มึงเปิดตอนนี้เลย
มันไม่มีหรอกพระถังอะ
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งทำจัง
มึงเปิดดิว่าเขาชื่ออะไร
มึงนี่มันเที่ยงจังวะ
อ่ะมึงเปิดดิ
ไม่ต้องเปิด
มึงเปิดกูอยากรู้ว่า
พระ มันมีพระถังมึงเคยได้ยินพระถังเหรอ
อะไรอะแล้วทำไมกูเรียกอย่างนี้มาตลอดเลยอะ
มึงจะเออ
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งทำจังมึงพระถังเหรอมึงก็พระถังจังเลยวะ กูบอกว่าพระสั่งทำจังสั่งอะไรมึง
อะไร
พระสั่งทำจัง
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งทำจัง พระถัง นี่
พระถัง
พระถังมันมีอะไรพระถังอะไร
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งพระสั่งทำจัง
มึงเปิด อาคนละกี่บาท
คนละกี่บาท
อาคนกี่บาท
มันมีละพระถังอะ
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งทำจัง
อะดีอะดีมึงเปิดดิ กูก็อยากรู้ว่าอะไร
มึงห้ามดู Google มึงไม่ใช่มึงกูอยากถามอะมึงโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ก็ได้อะมึงไม่ต้องห้ามเปิดดูนะ
มึงเปิดตอนนี้เลย
มันไม่มีหรอกพระถังอะ
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งทำจัง
มึงเปิดดิว่าเขาชื่ออะไร
มึงนี่มันเที่ยงจังวะ
อ่ะมึงเปิดดิ
ไม่ต้องเปิด
มึงเปิดกูอยากรู้ว่า
พระ มันมีพระถังมึงเคยได้ยินพระถังเหรอ
อะไรอะแล้วทำไมกูเรียกอย่างนี้มาตลอดเลยอะ
มึงจะเออ
พระถังซัมจั๋ง
พระสั่งทำจังมึงพระถังเหรอมึงก็พระถังจัง